ว่าในชีวิตที่เคยเป็นอยู่อย่างเดิมเดิมบนเส้นทางวนวนซ้ำซ้ำ
โอเค
ในโลกอันกว้างไกลทำไมดูแคบจัง ความคิดเหมือนโดนตีกรอบเอาไว้ เหมือนถูกขีดเส้นให้เดินทางเหมือนถูกลากจูงไป ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ตื่นเช้าเข้าโรงเรียนนั่งเรียนกันทั้งปี จบแล้วก็ไปทำงานเพื่อเลี้ยงตน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อ
ตายแล้ว
ท้อ
ตายตายตาย
อยาก
หมุนสามรอบ
ที่เหมือนอยู่ในกล่อง
หมุนเบาๆเว้ย
ร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อหาเงิน
เอามา
อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนเพื่อทำชีวิตให้งดงาม ออกจากชีวิตในกาลาทำสิ่งที่ท้าทายได้เรียนได้ลองได้รู้มากกล่อง
เอามาเลยมา หมุนเก้าอี้หมุนเก้าอี้หมุนเก้าอี้
เรียนรู้จากของจริง
เอามาเร็ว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 
ทำจริงจนช่ำชอก
เย้สำเร็จแล้ว
คันลองศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชา
แต่ละกลุ่ม3 ชิ้น ให้มีสัญลักษณ์ของตัวเอง3 ชิ้น
ในบางวัน
เอาเร็วให้เวลา
พบท้อในบาง
ให้เวลา
คนดีตั้งเธอไปหา
นับถึง 20 นะหนึ่ง
มาก
ให้เอามาโอมาโอน้อยออก
มีงานก็ทำไป
โอละน้อ
ภาคเพียรเรียนรู้ใจดีกว่าให้ใครเข้ามาสนกับหา
ย น้อย สองคนกันสองกลุ่มนี้แข่งกัน
<laughs>
ใครไปวิ่งก่อนมาก่อนนะเอาเธอไปที่ศูนย์นั่นเลย
ชี ที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำ
เลย วิ่งเลย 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 แข่งมาก่อนเย้ โอ้มามืดอะไรมามืด อ้าวปรากฏว่ากลุ่ม3เป็นผู้ชนะเอ ชิงแชมป์ อ่ะหมดแล้วอ่ะทุกคนเตรียมตัว โอเมลมพัดโอสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดมา ลมเพลมพัด ฉันอยากบอกให้ทุกคนกลับมาที่แถวตัวเอง
กิจกรรมนี้ประโยชน์เพื่ออะไรนะกิจกรรมอะไรนะ
เพื่อให้เด็กเขาได้การ ใช้ เหมือนเป็นการเดินทางแล้วเมื่อการเดินทางอยู่ร่วมกันเดินทางร่วมกันก็จะได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าว่าถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา สมาชิกในกลุ่มจะช่วยแก้ปัญหาได้ไหม แล้วก็แต่ละด่านที่เด็กๆจะผ่านไปก็ให้เด็กๆช่วยกันเหมือนเป็นความสามัคคีของในกลุ่มค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าแรลลี่นะคะแรลลี่ ของ
Walk Rally
Walk Rally ของกลุ่มสมุนพระรามค่ะค่ายเปิดเทอมค่ะเชิญดังขึ้น ด่านแรกเราจะไปเจอกันที่สวน
มาคุณเนนตามมา ร้อนเหรอ
และในชีวิตที่เคยเป็นอยู่อย่างเดิมเดิม
ไอ้ชอบดีเย็น
บนเส้นทางวนวนซ้ำซ้
ใครไม่ผ่านเกณฑ์อดกินข้าวเย็น
ไปไหนต่อกลุ่มนี้
ำในโลกอันกว้างไกลทำไม
เรามาตามอะไร
ดูแคบจัง ความคิดเหมือนโดนตีกรอบเอาไว้
เอารายงานตัว
เหมือนถูกขีดเส้นให้เดินทางเหมือนถูก
บอกชื่อบอกชื่อ เล่นชื่อเล่น หยิบคนละแผ่นหยิบคนละแผ่น หยิบคนละแผ่น หยิบแล้วไปต่อที่เป็นรูปอะไรพี่หยิบสองอันเอาไปต่อช่วยกันต่อเป็นรูปอะไรคะ
เขาบอกอย่าเพิ่งเข้ามาให้กลุ่มหนึ่งทำภารกิจ
กลุ่มนี้อย่าเพิ่งเข้ามาไปก่อน ไปอยู่ตรงโน้นก่อน ต่อ
กลุ่มนั้นนั่งรอก่อนลูก
นั่งรอก่อน
ก็ได้ค่ะเนี่ยตรงนี้ค่ะ
ต่อที่
รูปหลวงปู่
ต่อเป็นรูปอะไรคะ
รูปหลวงปู่พีท
ต่อ พยายามก่อนช่วยกัน
ใช่ไหม แก้มพลิกหน้ากระดาษให้เป็นรูปหลวงปู่
วางดีๆนะ ช่วยกัน
นี่เผลอได้แล้ว
เฮ้ย ตัวอะไรโผล่มา
ได้ยังลูก เอาสีขาวนั่นมันเป็นขอบ ช่วยกันช่วยกัน
อ้าวเสร็จแล้ว
เอาตอนนี้ให้บอกความประทับใจหลวงปู่คนละหนึ่งอย่างค่ะ
หลวงปู่สร้างโรงเรียนให้พวกหนูค่ะหลวงปู่เป็นคนดีให้เรามาอยู่
สร้างโรงเรียนให้พวกหนู ให้เรามาอยู่แล้วให้เราทำยังไงคะ
สร้างบ้านลาดให้พวกเราถือศีลห้า
สร้างบ้านลาด สิ่งที่เราประทับใจหลวงปู่ค่ะ
แล้วก็มาทำงานอยู่ที่นี่
โอเคตอนนี้ให้ไปจับฉลาก ทำยังไงก็ได้ให้น้องเนี่ย ขึ้นมาหยิบฉลากอันนี้ให้ได้
อ้าว
อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว
เอาหาวิธี ให้น้องหยิบไปหนึ่งอันมันมีทางนะ มันมียากอะง่าย
อ่ะถูก วิ
อุ้ม หยิบโอเคเปิดดูก่อนเปิดดูก่อนแล้วก็วางแผนกันว่าเขาจะให้ไปทางไหน ดูก่อนครู หาที่ครูยืนก่อนนี่ครูติ้วอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรบ้าง จะไปถูกไหมอันนี้หอพักอยู่ทางนู้น
อ๋อ สวนกล้วย
อันนี้ตึกน่ะตึกที่เป็นตึกตรงนู้นไป
ของจริง
ต่อไป
ทำงาน ทำงา ทำงานให้ชีวิตมีความ
เย็นอร่อยไม่เบาน้ำสีแดงแดงเรียกน้ำแดงน้ำสีเขียวเขียวเรียกน้ำเขียวกินแล้วอร่อยจังเลย หนึ่ง
2
3 4 5หวานเย็นหวานเย็นหวานเย็นเฮ้ เย็นหวานเย็นหวานเย็นน้องชอบหวานเย็นหรือเปล่าหวานเย็นอร่อยไม่เมาน้ำสีแดงแดงเรียกน้ำแดงน้ำสีเขียวเขียวเรียกน้ำเขียวกินแล้วอร่อยจังเลยหนึ่ง 2 3 4หวานเย็นหวานเย็นหวานเย็นเฮ้ เบื่อแล้วหวานเย็นอยากเป็นหวานใจ
<laughs>
อ่ะเพราะชุมไม่มีอะไรก็มีคำถามง่ายๆเอาเป็นจังหวัดภาคเหนือแล้วกัน
ว่า แพร่
เดี๋ยวยังไม่บอกเลยว่ากี่จังหวัดเดี๋ยวกัน1 2 3 4อ่ะ
5 จังหวัด
5จังหวัด
แพร่
แพร่ผ่านใช่ ตามกันนะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ได้ผ่าน
เชียงใหม่ ได้ อะไรนะ ไม่ใช่กรุงเทพไม่
เชียงราย
เออเชียงรายได้
เชียงรายใช่ อีกสอง
เชียงรายไม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ซ้ำแล้วอะไร
อันเนี้ย
อะไร อะไรอะไร
อีสาน
ไม่
อะไรอะไรอะไร ลำปางเหรอ
เอาลำปาง
อ่ะ
ลำปาง
อ่ะ
ลำปาง
ลำปางแก้ม
บ้านตัวเองอ่ะ
บ้านตัวเอง
บุรีรัมย์เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่บ้าน
อะไรอะไรอุตรดิตถ์
บุรีรัมย์ เออ
โอเคผ่านได้ มา
ทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
ให้เขียนชื่อสมาชิกครับ
โอ้ย
แล้วก็ วาดรูปด้วยวาดรูปสมาชิก เนาะ
วางข้างล่างให้เก็บให้
เขียนชื่อสมาชิกกลุ่มครับแล้วก็วาดรูปกลุ่ม
มา เขียนให้เลยก็ดีนะ
ที่วาง ที่รอง
เอ้า ที่ลองอันนี้ก็ได้นี่
ด่านบอลน้อยสามัคคีค่ะท่าน
อ๋อทำไงทำไง
ก็คือให้ทุกคนมีช้อนของตัวเองค่ะแล้วก็เอาลูกบอลใส่ทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางค่ะแต่ห้ามใช้มือจับ
อ๋อ
แบบนี้ค่ะถ้าบอลหล่นเริ่มใหม่
โอ
อาศัยความสามัคคีกันแล้วก็ให้พี่ๆจัดว่าน้องจะอยู่ตรงไหน
้ อ๋อ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้ค่ะต้องอยู่คนละหนึ่งคนละเว้นลูก ไม่ได้ไม่ได้ อยู่ตรงนี้หนึ่งคนโอเคอยู่ตรงนี้หนึ่งคน
เข้าใจอย่างนี้
ตรงนี้หนึ่งคน ตรงนี้หนึ่งคน
โอ้เก่งมากเลยโ
เข้าใจ
เอาพี่แจม
หต้นบุญ
พ่อบอเอาลงหน่อย
ต้องเจอปัญหา
ปึ๊บ
ห้ามใช้มือนะ
ปึ๊บโอ้เก่งมากเก่งมาก โอ้โห
สอ เอาอันนี้ลง
ต้องดินสอต้องต่ำๆหน่อย
ลุ้นได้ไหมมาช่วยลุ้นพี่นี่
ต่ำๆนิดนึง
โอ้ ยเริ่มใหม่
บัตรผ่านพ่อแชมป์นี่คือให้เด็กเลยนะครับ
ให้เด็กถึงด่านสุดท้ายจะต้องมีทุกอย่างที่เราฝากเข้ามาค่ะ อะไรบ้างครับทุก3อย่างเหรอ เดี๋ยวตุ๊กจะเป็นแผนกตรวจเองค่ะก่อนที่จะส่งไปให้พี่หลีนะ พ่อชุม
ไปเลยไปเลยขอดู
วีพ่อชุมไปถึงหรือยัง
ตามไป
ไปต่อแล้วนะครับผม มาเลยมาได้เลย ตอนนี้ด่านที่1เด็กกลุ่มที่2เข้ามาแล้วค่ะ
ปัญญาแข็งแรง ทำงาน ทำงานทำงาน
ให้มากที่สุดนะ เขียนชื่อกลุ่มคำขวัญประจำกลุ่มนะ และภารกิจก็คือ ไปพบสิกขมาศหรือสมณะขอชื่อ ทางธรรมท่าน ของสิกขมาศและ สมณะอย่างละหนึ่งท่าน
สิกขมนะ
คำขวัญประจำใจของสิกขมาศหรือสมณะ
สิกขมะ
สิกขมะ แล้วก็ ลงชื่อของท่านให้ท่านเซ็นชื่อมาด้วยแล้วอันนี้คือ ถ้า เรากลับไม่ถูกต้องหรือทำอะไรที่ท่านยังไม่พอใจที่จะให้คำขวัญหรือคำประทับใจหรือชื่อท่านท่านก็มีสิทธิ์เราจะต้องทำด้วยความนอบน้อมที่ไปขอชื่อท่านนะ
<laughs>
ท่านมีสิทธิ์ปฏิเสธได้นะ อ่านเข้าใจนะคะสะกดคำให้ถูกต้องด้วยนะไม่ว่าจะชื่อหรือคำขวัญไปเลยค่ะฝั่งนู้นค่ะ
เอานี่เลย
สะพานโค้งนู้นข้ามได้ไปเขียนที่หน้า ครูให้ไม่ต้องค่ะอันนี้ครูให้ปากกาเอาไปเขียนเลยค่ะ
เอาไป ดูดิท่านอยู่ไหม ขออนุญาตก่อนท่านค่ะ
ภาษาไทยครับขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนะคะท่าน พวกหนูมาทำภารกิจค่ะ ใช่ครับ ไปนะจากคน
เอากลับก่อนกลับก่อน
นั่งลงสิ ตัดเลยนะ
กลับแล้ว มาทำอะไรรายงาน
หนูมาขอ ชื่อทางธรรมท่าน
เออ
ให้ท่านเขียนได้ไหม
ขอลายเซ็น เรียกว่าขอลายเซ็น
นี่ครับท่าน
อะไรมา
แล้วก็ให้เขียนชื่อท่านครับ
ตรงไหนครับบอกด้วยครับ
ตรงไหนอ่ะ
ไปบอกด้วย
คติประจำใจ ใช่ค่ะ ลืม เท่
ยัง
จบเลยนะ
เขียนอะไรต่อ
ยอยักษ์ครับ
ยอยักษ์ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็คติประจำใจของท่านค่ะตรงข้างล่าง
ไหนอ่ะ
มันมีเขียนว่าลงชื่อข้างล่าง
ไหนอ่ะ
นี่ มันเขียนว่าลงชื่อข้างล่าง
จำใจเถอะเหรอ
เขียนว่า
นี่เหรอ
เนี่ย
โหดอกขำเขียวดีจังเนาะ
ตัวเรานี่ดำดีจังเลยเนาะ ได้
มาเชิงพระเด่น
ต้อง ขยันขยัน ขยัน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 
อ้าวกราบสมณะกราบสมณะ
เหลือสิกมาศเอาสิกมาศข้างบ้านผมเลย
ตลาดด้วย
สิกมาศข้างบ้านผมเลย เอาได้นะต้องหนีเนี่ย
เจริญธรรมค่ะนี่ด่านที่2นะคะทีนี้ด่านที่2เนี่ยเราจะมีเกมให้เล่น ให้ทุกคนลงเล่นละ1เกมแล้วทุกคนต้องได้เล่นทุกเกมด้วยแล้วมีเวลาแค่นาฬิกาสายตั้งตรงนั้น
บอกว่าหนูได้นาใบมากเลย
แล้วแต่อันไหนไวหนูเสร็จหนูก็ลุกให้คนอื่นที่ยังไม่ได้เข้าแทนที่ได้เลยโอเคไหม ได้เลย
ตกลงกันเอง
ตกลงกันเองว่าใครเริ่มก่อนยังไงแล้วก็ ไม่มันมีจะเริ่มก่อนได้3คนคนละหนึ่งแล้วก็
หนูขอสอดได้ก่อน
ได้แล้วแต่แล้วผลสำเร็จที่ได้มาเข็มต้องมีสนได้ทั้งหมด5เข็ม
หนูเอาอัน
ทุกคนต้องครบ
ขอกระดาษ ขอกระดาษ
มาเลยค่ะ
น้องอันนี้พี่จะสนได้เป็นคนแรก สนได้ก็คืออันนี้ เราจะสนได้ทุกคน อันนี้น้องใครน้องบัวจะเล่นก่อนใช่ไหมอันนี้น้องบัวเล่นก่อนอันนั้นป่องเอี้ยมไปเล่นก่อน แล้วพอป่องเอี้ยมเล่นเสร็จป่องเอี้ยมก็มาสนได้ แล้วพี่ก็จะไปเล่นอันนู้นแทนแล้วพอบัวเสร็จนี่บัวก็รอป่องเอี้ยมสนได้ แล้วแก้มก็มาเล่นนี้แทนโอเคนะ
พี่บัวนะ
เพราะว่าถ้าใครทำถ้าคนแรกทำช้าคนที่ต่อเขาก็จะต้องรอ
ต่อพี่บัวนะ
ต้อง
ให้นั่งประจำที่ก่อนลูกเดี๋ยวจะจับนาฬิกา
มีแม่ทัพดีสักคณะครึ่ง
1 2 3เริ่ม
ไม่มาเยอะจัง
นะคะ จับคู่
ทำอะไรเนี่ย
ถ้าคู่ไม่ได้ต้องกลับคืนที่เดิม
เปิดทีละคู่สิครับเปิดทีละคู่หาคู่ให้ ได้หนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
เร็ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไอค่ะไอใช่ค่ะ
โอ้บัวได้แล้ว
ไม่ได้จับเวลา
ไปแก้ม
ไม่ถึง5 นาทีค่ะประมาณ
ยังไม่หมดเลยค่ะ
เอ็มสนเข็มเอ็มสนเข็ม เอ็มสนเข็ม เฮียเอา ปากจุ๊บจุ๊บก่อน
เป็นสุภาพบุรุษก็เลยไม่ถนัดใช่ไหม
ปากจุ๊บจุ๊บปากจุ๊บจุ๊บก่อน เอาทำให้มันแหลมแหลม เอาน้องบัวไอ้น้องเพลง
ไม่ใช่แกไม่ใช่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 มัวละมัวละมัวละมัวมาก
โอ้น้องเพลงไวแฮะ
ถูกแล้ว
โอ้โหน้องเพลงได้แล้วครบแล้วน้องเพลง
ขอเล่นต่อ
ช่วยกันระดมสมองแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
พอดีเลย
นิดหนึ่งอ่ะนั่งตา ปล่อยวางปล่อยวาง จิตปล่อยวางดูที่ในความคิดเรามีอะไรลอยเข้ามาในหัวอ่ะปิดตาหลับตา
ขนมชีโต๊ด ดูดิพุงกระเพื่อมปล่อยวาง
ที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำ อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ใน
เกี๊ยวซ่าลอย
ร่ำเรียนไม่ใช่แค่อยู่ในห้องเรียน
แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆระลึกถึงหลวงปู่ ให้นึกถึงอริยบทที่หลวงปู่ชอบทำ เราประทับใจอริยบทอริยบทหมายถึงท่าทางหรือกริยาที่หลวงปู่ชอบทำบ่อยๆเดี๋ยวให้เด็กๆแสดงท่าให้เหมือนหลวงปู่นะเมื่อกี้ ทีมที่ผ่านไปทำได้ดีมากทำได้เหมือนเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องไม่แพ้นะ ถ้าให้นั่งสงบนึกหน้าหลวงปู่และนึกท่าที่หลวงปู่ชอบทำที่สุด คนละหนึ่งท่า ถ้าใครคิดได้แล้วลืมตา ปู่ทำท่าไง
ก็เดินปกติอย่างนี้ค่ะ แล้วบางทีหลวงปู่ก็จะบีบแตรแบบให้พวกเรารู้ว่าหลวงปู่มาอย่างเงี้ย
ภูมิ ปู่ก็ทำท่าอะไรนะ
เป่าน้ำลาย อยู่ใน
เป่าดิเป่าดิ
ฟอง
ทำที่ทำ
แต่มันของหลวงปู่เป็นก้อนออกมา เป็นฟองออกมา
ภูมิทำไม่ได้เหรอ
ลองทำดิ
พ่นออกไปก้อนเลย
อ้าวไม่ได้
บริหารทำได้นะ
ไม่ได้
ไม่ใช่เอามาใช่เป่าเป็นฟองก้อนๆออกมา เป็นฟองอยู่ตรงนี้แล้วก็
อย่ากวนสมาธิในนายในนาย
นั่งลงนั่งลง
นึกจังไม่ออกเลย
ไม่ออกให้ใจก่อน นึกออกมาเจ้าที่หนูจำได้
อ๋อ
นึกออกไหมออกแล้วให้คิดคนละสองท่านะ
ท่าเดียว
นึกกันนึกกันเลย
จำได้แล้ว
ให้คิดกันนะอ่ะน้ำมนต์ คิดออกทำเลย
เดินแล้วก็เดินเร็วๆ
ไหนเดินได้อ่ะเดินเร็วๆเดินยังไง
เดินเร็วๆดีเดินดิอ่ะเดินเลย โอ้โห ขนาดนั้นเลยโอ้ โอ้
ด้วยท่าที่สอง
ขอคิดก่อนนะ
ภูมิ
เออฉลาดเออ
ทำท่าเหมือนน้องบัว น้องบัวเมื่อกี้น้องบัวเหมือนเลยนะเมื่อกี้
เออ นี่ใช้ได้ใช้ได้
ได้ได้ซ้ำได้ซ้ำได้
บีบแก
บีบยังไงคะบีบไง
เออ
ทำท่าอะไรคะนึกออกไหม
เวลาหนูปลูกฟังเพลงบูรณภาพชอบทำมือ
ทำยังไงคะ
เออทำมือกระโดดเออโอ้โหใช้ได้ใช้ได้
แล้วร้องเพลงบูรณภาพเลยแล้วทำท่าให้เหมือนหลวงปู่นะหนึ่งสองสาม
แม่ ให้ ค่ะ ชาตินี้มีวิบาก
ดังๆดังๆ
สุดยากตรากตรำ ซ้ำเติมยังตาม ก็ พยายาม สุดความอุตสาห์เสริม ให้ร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิม ยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียร
พอแล้วเก่งมากตะวันเต็งนะ ขอเชิญรับ
เสบียง
รางวัล
ไม่ค่อยเป็นเรื่องลายเซ็นค่ะครูขอถ่าย
เอาใบมาให้ครูก่อน ลายเซ็นขอดูลายเซ็นก่อน
ครูตุ๊กเป็นคนตั้งชื่อด่านนี้ว่าด่านประตูสู่สวรรค์
เอาไปเผาแล้วก็ขึ้นสวรรค์ให้หมด
โอ้ย
<laughs> ใส่เมนไงเผา
ตัดแถวให้ตรงๆตัดแถวให้ตรงๆ
ใช่ เดี๋ยวไปเผาให้หมดเลย
อันนี้ชิดเกินไปขยับนิดนึง พร้อมไม่พร้อมจะไปสู่สวรรค์แล้ว Are you ready? ยังจำได้ใช้ได้
ได้นั่งนะ
นั่งก็ได้หนึ่งสองสาม แน่ เยี่ยมเลย โอ้ขนลุก นี่ พูดถึงพ่อครูด้วยนะ
สุดยากตรากตรำซ้ำเติมยันตา
แปดแปด
ก็พยายาม สุดความอุตสาห์เสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิม ยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียร บ้านเจ้ามนุษย์สิง
เดี๋ยวเราจะทำหมดภารกิจแล้วเด็กๆเก่งมากเลยทุกคนเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมจ้าหนูจ๋า ต้องทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ บีบบีบกันหน่อยอ่ะ
บีบ
บีบบีบบีบ บีบเพื่อเพิ่มพลัง บีบ
บีบ
ช่วยร้องนะ บีบบีบบีบขยับมาสิคะขยับมา
เพื่อเพิ่มพลัง พลังให้แก่พวกเรา
ลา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 
ลาลาลา
ทุบทุบทุบ
ทุบ
ทุบเพื่อเพิ่มพลัง พลังให้กับพวกเราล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 ากลับละหัน
กลับอ้าวกลับ
อ้าวยมยมยม
เอาแล้ว
ยมไม่กลับ พลังให้กับพวกเราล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 า อ้าวทุกคนหมดแล้ว
โอเคโอเค
หายเหนื่อยยัง
มาแล้ว
อ้าวหิวยัง
อะไรเมื่อกี้เพิ่งกินไปเปล่า
กินมาเองอ่ะ เอากินน้ำมาตลอดทาง
โอ้โหน้ำจนหมดเกลี้ยงแล้ว
น้ำ
เดี๋ยวจะได้กินอาหารนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะสั่งจากภัตตาคารมา
ดินดีภัตตาคาร
แล้ว
โอ้
ตะโกนเบาไปเนี่ยไม่ได้ยินถึงเฟสหนึ่งนะเนี่ย
ป้าดินดี
ไม่ใช่กินโปรตีน
ไหนดูสิอะไรกิน
ไม่ใช่โปรตีน
ชีวิตที่เคยเป็นอยู่
มีข้าวเหนียวแน่เลย
บนเส้นทางวน
แน่ใจนะว่ามีอะไรข้างใน
ในโลกอันกว้างไกลทำไมดูแคบจัง ความคิด
หอมดีจังมีการสูตรด้วยสูตรก่อน ขอดมกลิ่นก่อน
เดินทางเหมือนถูกลากจูงไป ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้
โอ้โหยกนิ้วเลย กดไลค์กดไลค์ คือมันหิวอะไรมันก็อร่อยอ่ะ กดไลค์